เห็นกำลังแทงแล้วเขาคนเจ็บเนี่ยเขาก็ตกลงไปในร่อง แล้วเขาก็ตะกายขึ้นมา
เปิดเลย
ฟังเจ็บรายเดียวนะพี่ ครับ
เขาอยู่ตึกเนี้ยค่ะไม่ใช่คนพื้นที่
หายใจนะ
โอเค
พี่เข็นไป
เข็นเข้ามาพี่เข็นเข้ามา
โอเคไป
ญาติมานี่ญาติจ๋า มานี่
คุยกับหมอหน่อย เกมบัตรประชาชนคนเจ็บส่งมาในระบบแล้วครับ
พี่คะมีใครเห็นเหตุการณ์บ้างเนี่ย
เรียกตำรวจเรียกตำรวจ
คนนั้นปะวะที่ตำรวจคุมอยู่
ใช่เขาบอกว่าจับได้แล้ว
จับได้นั่นแหละ
เอาแล้วเรา
<laughs> เอา น้ำราดได้เลยนะ ไม่รู้ว่าเขาวิ่งมาหรือเปล่าแต่เราเห็นเขาตรงนี้อยู่
พี่เห็นตรงนี้แล้ว
ใช่
คือได้ตอนได้ยินเสียงเหมือนเขาก็วิ่งมา
แล้วก็เขาคลานขึ้นไปอยู่
เดี๋ยวค่อยกินตำรวจพาไปหาหมอก่อนตำรวจเขาสู้กันไทยตีกันซะ
เนี่ย ยืนยันเป็นมีด
เขาบอกว่าพี่น้องเบิ้ลขี่รถมาจอดตรงนี้แล้วเขาเบิ้ล ให้จอดรถเลย พูดไม่ถูกเลยพี่
เข้าอาบน้ำเพิ่งเสร็จแล้วก็เห็นกำลังจะเข้านอนแล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนานแล้วก็ว่าทำไมไม่หยุดสักทีเราก็เลย เดินออกมาดู ตรงเนี้ยทางเนี่ยค่ะก็เห็นเขากำลังแทงกัน เห็นกำลังแทงแล้วเขาคนเจ็บเนี่ยเขาก็ตกลงไปในร่อง แล้วเขาก็ตะกายขึ้นมาอะไรเงี้ยเราพอดีว่าเราอยู่ประตูนู้นไม่ถนัดเราไม่กล้ามาเพราะว่าเรากลัวคนร้ายมีมีดอยู่เราก็เลยอ้อมบ้านเราเนี่ยมาโผล่ตรงนี้ก็เป็นบ้านเราเหมือนกันแล้วก็เห็นคนร้ายไปแล้วแล้วก็เห็นคนเจ็บอะนอน ทุรนทุรายอยู่เราก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็เรียกรถตำรวจเรียก169แล้วก็โทรแจ้ง1991 191ค่ะ
แล้วคนก่อเหตุกับคนเจ็บเขารู้จักกันไหมคะพี่
ไม่ทราบค่ะเพราะเขาอยู่หอพักนี้แต่เขา อยู่ตึกเดียวกันนั่นแหละแต่อยู่คนละชั้นต้องไปถามกับคนเจ้าของหอพักค่ะ
เอาแค่ตรงนี้ก็ได้ผมอ่ะ
พอลองเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้อะไรกัน
พี่ช่วยเล่าเหตุการณ์นิดนึงครับเหตุการณ์มันเป็นยังไงมายังไง
อันนี้เลิกงานมาก็ มาเห็นแล้วก็ คุยกันก็คือเอาขวดน้ำปาดตูด นั่นแหละแฟนก็คือคุยกันสองคน แล้วเขาก็เลยจะเข้าขึ้นตึก ใช่ค่ะ ก็เลย จะขึ้นตึกแล้วเขาก็มาจอดรถพอดีน้องผู้ชายคนนั้นเขาก็ถือไม้กอล์ฟแล้วก็พายข้างหลังมาแล้วก็มาถามว่าเบิ้ลรถทำไมทำไมอย่างเงี้ยเขาก็คงจะไม่พอใจแค่นั้นแหละ จากนั้นเขาก็ตีกัน1 นาที2 นาทีไปเลยนี่ก็วิ่งเข้าตึกเลย แค่นั้น
เขารู้จักกันไหมคะทั้งสองคน
น่าจะรู้จักกัน
ก็คือพักอยู่ที่นี่ทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะ
รู้จักกันอยู่แล้วเขาคุยกันอยู่แล้ว
แล้ว คนก่อเหตุเนี่ยปกติคือดื่มบ่อยไหมคะ
ก็ดื่มเรื่อยๆนะคะ
ก็ดื่มอยู่ตลอดถูกไหมคะแล้วนิสัยใจคอเขาเป็นยังไง
ที่จริงเขาก็ใจดีอยู่นะ
เป็นคนใจดีอยู่ใช่ไหมคะ
ใจดีมากๆเลย
อ๋อไม่ค่อยมีเรื่องกับใครถูกไหมคะไม่เคยมีเรื่องกับใครใช่ไหมคะ
ยังไม่เคยมีเรื่อง
อ๋อ แล้วกับคนที่ถูกแทงเนี่ยค่ะ ปกติเขาเป็นคนโวยวายอย่างนี้ไหมอะ
ปกติ ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยสนิทกับเขาอ่ะ
อ๋อเราก็เห็นแค่ตอนนี้ถูกไหมคะ
เขา ใช่เขาก็เคยเห็นอยู่แต่เขาจะเป็นคนเสียงดังไง
อ๋อเป็นคนเสียงดัง
อืม ค่ะ
แล้วตอนเกิดเหตุนี่เห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ เห็นแค่เขาตีกันนิดนึงแล้วเขาก็วิ่งไปสองคนเลย
ตอน ก็คือทะเลาะกันอยู่ตรงนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็วิ่งไปแล้วก็ค่อยวิ่งไปตรงนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้พี่ฟังหน่อยค่ะ
ก็ผมได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันบอกว่าช่วยด้วย
อืม
ตำรวจแล้วเขาคนแทงก็วิ่งออกมา
คนแทงก็วิ่งออกมาจาก ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับในซอย
คือตอนแรกเขาทะเลาะกันตรงนี้เสียงดังก่อนเราได้ยินใช่ไหมคะ
ไม่ได้ยินตรงนี้ไม่ได้ยินครับไปโดนแทงในซอยถึงได้ยินเขาตะโกน
อ๋อคือได้ยินตรงนู้นเสียงดังเลยเหรอ
ใช่ครับ
เราก็ไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรกันใช่ไหมทะเลาะเรื่องอะไรกัน
ใช่ครับ
แล้ว พอแทงกันเสร็จแล้วเขาทำยังไงต่อคะคนแทง
เขารีบเดินออกมาเอามอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปเลย
เห็นบอกว่าเขาเอามีดออกมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาถือมีดไปด้วย
เราเห็นไหมเขาเอามีดอะไรมีดสั้นมีดยาวอะไรอย่างเงี้ย
มีดไปแหลม
มีดปลายแหลมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ มาเอารถตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วเขาก็ไปเลย
ขับหนีไปเลย
ใช่ครับ
ปกติเขาเป็นคนยังไงคะคนแทง
ผมก็ไม่ค่อยสุงสิง
ไม่ค่อยสุงสิงเราก็ไม่แน่ใจไม่รู้จัก
ใช่ครับ
วันนี้เขาเรารู้ไหมคะว่าเขาเมาหรือไม่เมากินเหล้าไหม
ปกติเขาเป็นคนกินเหล้าบ่อยคนแทง
อืมอ๋อแล้วคนที่โดนแทงอะค่ะปกติเป็นคนไง
ก็นิสัยดีเพราะผมก็รู้จักสนิทกัน
อืมรู้จักสนิทกันอยู่ใช่ไหม
ก็แบบเจอหน้าก็ทักทายกันยิ้มแย้ม
คนโดนแทงนี่ก็เป็นคนนิสัยดีถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืมไม่ได้ค่อยมีเรื่องกับใครเนาะ
ใช่